สวัสดีครับ FC ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 8 นะครับ เป็นเลขดับบน เลขดับล่าง ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 68 นะครับ มารับชมหน้าแรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบน ซึ่งไม่นานมาที่หลักร้อยบนของแอดดาว ให้มา 3 ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าเราดูใน 2 งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง 2 งวดติดนะครับ ให้ดับผ่านทั้ง 3 ตัว งวดล่าสุดให้ 150 ดับที่หลักร้อยบน 8 มาอยู่ที่หลักร้อยบน สลากรัฐบาลออก 852 ก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดดาวให้ 735 735 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ 5 ก็คือเป็นสูตรแรกและก็สูตรเดิมนะครับ หลังจากที่เราดูเลขดับหลักร้อยบนของแอดดาว รอบนี้เรามาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ไม่น่ามาใน2ตัวบน ของแอดสตังพาปังรวยนะครับ งวดที่ผ่านมาให้0ดับที่หลัก10หน่วยบน สลักออก 52 สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูใน4งวดที่ผ่านมา สามารถดับผ่านได้4งวดติด แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังดับผ่านได้ทุกงวด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้ 9 ให้ 9 ดับที่หลัก10หน่วยบน จากนั้นเรามาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะให้มา1ตัวแล้วก็ให้มา2ตัว ของแอสตังพาปังรวย งวดที่ผ่านมาให้9กับ7ดับล่างนะครับก็สามารถดับล่างผ่าน สละออก50แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังสามารถดับผ่านได้ทุกงวด สำหรับวันนี้แอดสตางค์พาปังรวย ให้4กับ7ให้4กับ7ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูชุดดับ2ตัวล่างกันนะครับ เป็นชุดดับ2ตัวล่างที่ไม่น่าลงทุนของแอดสตังพาปังรวยเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาก็สามารถเจาะชุดดับ2ตัวล่างผ่านได้ทั้ง10ชุดเลยนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังดับผ่านมาแล้วทั้งหมด12งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวยให้ชุดดับ2ตัวล่าง มีระดับ10ชุดก็คือ8 9 2 1 6 3 4 7 5 0 3 4 9 2 0 5 7 6 1 8นะครับ จากนั้นเรามาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ จริงๆแล้วแอดก็มองว่า เป็นเลขเด่นหรือเป็นเลขดับกันแน่นะครับ แต่ว่ามีใครทราบก็บอกแอดด้วยนะครับ แต่ว่าแอดก็มองว่าเป็นเลขเด่นนะครับ แต่เมื่อในมาดูแบบนี้ก็คือต้องเป็นเลขดับนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้2ดับบนดับหลุดไป4งวดที่ผ่านมาหลุดไป1งวด ดับผ่านได้3งวด สำหรับงวดนี้ แอดคุณเห็น ให้7ให้7ดับบนทุกหลักนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแอดลูกเจเลขไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกัน เป็นเลขดับ2ตัวบนของแอดรามอินทรานะครับ ในงวดที่ผ่านมาแอดรามอินทราให้9ดับที่หลัก10หน่วยบน ก็สามารถดับผ่านนะครับใน2ตัวบน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลังก็สามารถดับ2ตัวบนผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดรามอินทรา ให้2ให้2ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้น2ไม่น่ามาใน2ตัวบนนะครับ จากนั้นเรามาดูเลขดับล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของ SM ขมอฮอตเซียน ซึ่งเป็นเลขดับดาวคัดดิจิต ปี 2005 นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้8ดับใน2ตัวล่าง สลากออก50ก็สามารถดับล่างผ่าน
แต่ถ้าเราดูใน 14 งวดที่ผ่านมา ดับหลุดไป 4 งวด ดับล่างผ่านได้ 10 งวดนะครับ
สำหรับวันนี้ SM ขโมฮัตเซียน ให้0นะครับให้0ดับล่างทุกหลัก จากนั้นเรามาดูเลขดับล่างตามหลักกันนะครับ ซึ่งชุดนี้เป็นเลขดับหลัก10ล่างเท่านั้นของสูตรของอาจารย์เบบี้จัง งวดที่ผ่านมาให้6ดับ10ล่างสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมาหลุดไป1งวดนะครับ15งวดนะครับเหมือนว่าจะหลุดแค่เพียง1งวด สำหรับวันนี้สูตรของอาจารย์เบบี้จัง ให้4ดับ10ล่างเท่านั้น จากนั้นเรามาดูดับ10ล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของอาจารย์ 888 งวดที่ผ่านมาอาจารย์ 888 ให้ 9 ดับ 10 ล่างก็สามารถดับ 10 ล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูใน 20 งวดที่ผ่านมานะครับ ดับ 10 ล่างหลุดไป 3 งวด และดับ 10 ล่างผ่านได้ที่ ขออภัยนะครับ ดับ 10 ล่างผ่านได้ 17 งวด รวมเป็น 20 งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้อาจารย์ 888 ให้ 4 ดับ 10 ล่างเท่านั้น จากนั้นเรามาดูดับคู่ตรงบนกันนะครับ ดับคู่ตรงล่าง 10 ชุดด้วยกัน ของอาจารย์ 9 นะครับ ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมาก็สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูใน 5 งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับผ่านได้ทั้ง 5 งวดติดนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ 9 ให้ดับคู่ตรงบน 10 ชุดก็จะมีเลขดับ 6 5 7 8 จนถึงสุดท้าย 4 9 5 2 ส่วนชุดดับ 2 ตัวล่างตรงลง 10 ชุดก็จะมีเลขดับ 6 9 7 8 จนถึงสุดท้าย 4 1 5 0 นะครับ ชุดดับ 2 ตัวล่างอาจารย์ 9 ให้ ดับแต้ม 5 นะครับ แต้ม 5 ไม่ควรมาใน 2 ตัวล่าง สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่เยอะมากเมื่อวานฝนตก เต็มๆเลยนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ